ผมวันนสัสงฆไทยนะครับเป็นนักเคมีเภสัชนะครับผมเคยเป็นผู้ช่วยวิจัยอยู่สถาบันโลหะและวัสดุแข่งชาติจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราเกิดโรคโดยการเกิดสารพิษหรือสารอาหารต้นเหตุแรกคือมาจากอนุมูลอิสระมากร่างกายของเรานั้นมีอนุลอสละได้ทุกคนแต่มีไม่เท่ากันและไม่มีใครมีอนุมูลอิสระเป็นศูนย์ไม่มีต้องมีทุกคนอย่างร่างกายเราสามารถมีอนุลอสละจากภายใน ภายในคือเจงเช่นระบบการหายใจระบบการเาผาผลาญทั้งหลายก็มีแล้วแต่จะมีน้อยแต่สิ่งที่ภายในเราจะเกิดอนุมูลมากก็คือความเครียดเพราะฉะนั้นทุกท่านอย่าเครียดยิ่งเครียดมากเราจะมีอนุมูลอิสระมากและทําให้ร่างกายเรานั้นถ้าเกิดพ่อคุณอนุมูลมากเราจะป่วยจนถึงเป็นมะเร็งได้แต่ถ้าเกิดจากภายนอกส่วนใหญ่เลยฮะเจมาจากการกินสารอาหารเพราะฉะนั้นอาหารที่เรารับเข้าไป 70%นั้นมีสารอาหารที่เป็นสารเคมีสารเคมีที่เรารับเข้าไปในสารอาหารนี่แหละครับจะทําให้ร่างกายของเราเปลี่ยนออกซิเจนเป็นอนุมูลอิสระจึงทําให้ทุกวันนี้ร่างกายของเราตงมอนุมูลอิสระเยอะขึ้นมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นแอลกอฮอล์นะครับบุหรี่สารเคมีจากโรงงานหรือสารเคมีจากพวกสเปรย์ต่างๆพวกนี้มีผลทําให้ร่างกายมีอนุมูลอิสระและเมื่อมีอนุมูลอิสระมากแล้วผลก็คือว่า อนุมูลตัวนี้มันจะไปเข้าไปล้อมเซลล์ของเราเห็นไหมครับเซลล์ที่ดีก็จะดูรูปล่ลางสวยอย่างนี้แต่พอเจออนุมูลเข้าไปมันจะเข้าไปเจาะเข้าไปที่เซลล์จนถึงนิวเคลียสจึงทําให้เซลล์ตัวนั้นเกิดการเพี้ยนเกิดการเครียดเกิดการอักเสบขึ้นมาเมื่อเซลล์นั้นเกิดการเพี้ยนเกิดการเครียดขึ้นมาจะทําให้เซลล์ตัวนั้นเพี้ยนไปและมีผลในการแบ่งเซลล์แบบผิดๆโดยที่ไม่ใช้ออกซิเจนนั่นแหละครับจึงกลายพันธุ์เป็นเซลเล์มะเร็งไปได้นะครับ สจากสาร AGE ตัวนี้อาจจะไม่ค่อยมีคนสนใจหรือนึกไม่ถึงนะครับสาร AGE คืออะไรย่อมาจากคาว่า Advanced Glycation End Product มันมาจากไหนครับมันมาจากน้ำตาลที่เรากินนะครับพิมพ์ที่มันเหลือเฟือในร่างากายของเรามันสามารถรวมตัวกับโปรโตีนที่เราทานแล้วเหลือโดยเฉพาะโปรโตีนที่มาจากการปิ้งย่างทอด โปรตีนพวกนี้สามารถที่จะรวมตัวกับน้าตาลกลายเป็นสาร a g ได้นะครับซึ่งทางเมืองนอกเนี่ยเขาสนใจสาร a g นี้มากเพราะว่ามีผลมากเลยกับการที่จะทําให้ร่างกายของเราแต่ละส่วนนั้นเกิดการเสื่อมและอักเสบลงไปเรื่อยๆนะครับอย่างเช่นที่สมองก็อาจมีผลทางด้านทําให้เกิดเป็นอัลไซเมอร์นะครับเป็นพากินสันเป็นโ t r o กได้นะครับทางด้านหัวใจมีปัญหาโรคหัวใจได้ ทางด้านกระดูกมีปัญหาเรื่องโรคโรคกระดูกพรุนนะครับรูมาตอยหรือทางปอดทําให้เกิดอาการปอดอักเสบได้หรือตับทำให้มีปัญหาเรื่องตับอักเสบตับแข็งและจนถึงเป็นโรคไตทําให้ไตเสื่อมได้เนี่ยละครับมันจะทําการสะสมไปเรื่อยๆโดยที่เราไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นสาร AG นี้มันจะสะสมไปได้แต่ถามว่าร่างกายสามารถที่ขจัดออกได้ไหมขจัดออกได้ถ้าเราสามารถที่จะทําให้ร่างกายนั้นอยู่ในสมดุลอยู่ในปฏิญาณหนึ่งซึ่งสามารถขจัดออกได้นะครับ ตัวต่อไปก็คือการอักเสบเรื้อรังเพราะฉนั้นร่างกายเราเขาบอกเลยว่าจากหนังสือเมืองน,นอกเขาลงมาเลยว่าร่างกายมนุษย์เราอย่าได้เกิดการอักเสบถ้าตรงจุดไหนเกิดการอักเสบที่เรื้อรังจะทําให้คนคนนั้นมีผลทําให้เกิดโรค NC d ดีขึ้นมาโดยทันทีเลยนะครับผมซึ่งมันมีผลเป็นจนถึงโรคตั้งแต่เบาหวานเป็นต้นไปจนถึงมะเร็งได้นะครับนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าร่างกายเราเกิดอินฟลามเอชันหรือเกิดการอักเสบอย่างเช่นจะเกิดปัญหาเรื่องโรคอ้วนโรคภูมิคุ้มกันโรคมะเร็งโรคเบาหวานนะครับโรคคนแก่โรคเกี่ยวกับโรคหัวใจโรคภูมิแพ้ภูมิกันปกพ้่องจนไปถึงระบบหลอดเลือดเกิดการเพี้ยนไปแยกสายออกไปและมีผลทําให้เกิดมะเร็งหรือต่อมน้ําเหลืองมีผลทั้งนั้น